ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ที่ต่อสู้มาโดยตลอดนะก็คือคุณแซนคุณแซนวิสาพัชนะนอกเหนือจากจะเดินสายออกรายการโทรทัศน์แล้วเนี่ยนะครับก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียตอบโต้กับชาวเน็ตเนี่ยอย่างดุเดือดเลยลองไปดูสิครับ
ทำไมเหรอคะ ถ้าความเห็นของแซนเกี่ยวกับการจำลองที่คุณจัดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับละครเกรด บี ที่ดูแล้วก็ไม่ได้บันเทิงด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ทั้งที่ก่อนที่คุณจะจัดแซนก็ได้เสนอไปแล้วนะคะ ว่าอยากให้แซนแนะนำอะไรไหม ต้องการให้ไปช่วยบอกไหมว่าอะไรยังไงจุดไหน แต่คุณก็ปฏิเสธถูกต้องไหมคะ แล้วพอวันนี้คุณทำไม่เหมือนเนี่ย แซนไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ซึ่งมันเป็นเรื่องของแซนนะคะ คุณอย่าลืม และแซนก็แค่วิพากษ์วิจารณ์ ถึงการกระทำของพวกคุณที่ทำขึ้นมาโดยอ้างอิงจากเรื่องของเรานะคะ คุณต้องคิดถึงข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วย อย่าประดิษฐ์วาทกรรมสวยหรูเอาไว้หรอก คนแค่กลุ่มหนึ่งในโซเชียล ที่เขาเชื่อคุณเลยค่ะ เพราะกลุ่มคนที่เขาแยกแยะได้เป็นเนี่ย เขาก็ทราบว่าอะไรคืออะไร หลักฐานเด็ดรอมาสามปีแล้วยังไม่เห็นสักอันนะคะ
นี่ นอกจากนั้นคุณแซนยังฝากไปถึงบอสณวัฒน์นะครับที่เอานางงามมิสแกรนด์มาร่วมจำลองเนี่ยนะครับ บอกว่าถ้ามีจิตอาสาขนาดนี้เอาเวลาที่มิสแกรนด์เสียสละทำอะไรให้คนอื่นไปปลูกฝังความตระหนักรู้ทางสังคมในองค์กรก่อนจะได้ไม่ต้องเป็นเหยื่อของ call center คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีมิสแกรนด์คนหนึ่งเป็นเหยื่อของแก๊ง call center พอแซนเนี่ยซัดบอสณวัฒน์แบบนี้บอสณวัฒน์ก็ซัดกลับสิครับ
ที่แซนพูดได้ยินครับ เขาบอกให้ผมมาดูแลองค์กรผม นางงามผมจะได้ไม่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง ก็ขอบคุณในความห่วงใยครับ แต่ผมได้ดูแลแล้ว ในทุกรูปแบบนะครับ ยึดเงินผู้ต้องหาได้แล้วเจ็ดสิบกว่าล้าน จับบัญชีมาแล้ว จับคนที่ชาลอตโอนไปแล้ว ไปประชุมกับรัฐสภาแล้ว ก็เลยตอนนี้ว่างอยากจะให้ ดี เอส ไอ รับคดี รับคดีของคุณแตงโมเพิ่มเท่านั้นเองครับ
เอาละครับบทสรุปสุดท้ายคดีมหากาพย์อย่างการเสียชีวิตของคุณแตงโมจะลงเอยอย่างไร